เจ้าสิเปิดห้านนั่นว่าขายเสื้อผ้ามือสองบ่สาวจ้อย เนาะ อืมช่วงนี้จังไดจะเฮือนน้องเอ็ดแล้วเบิดแล้วบ่
แม่นเฮือนน้องเอสก็ขึ้นแล้ว
อื
เหลือตอนนี้ก็ยังเฮือนน้องแพนนะกะเฮือนน้องบิ
ม
เฮือนน้องปูนานะกะเฮือน น้องดาวขึ้นไปนี่นี่แหละสิข้าวขึ้น
เพิ่นมีเมียแล้ว ตัดใจเถอะ เออ
ยังนี่นี่
เพิ่นมีเมียแล้ว
เออก็มีนะก็มีนะ
คือ สายตาคือเชิงนี่บ่ฮะนี่จังได๋ชาภูปลูกเองบ่ภูน่ะ
ใช้ปู่
บ่ได้ปลูกเองบ่ ฮะ
บ่มี
เชื่อบ่ฮะ
ชื่อได้อลูก
เขี้ยวหมากก็ปลูกเองแหละ
ชื่อปูนก็ชื่อก็เชียดก็ชื่อ
โอ้
เอ้าอะไรใด
ไผเอาเงินให้
ถามเบิ่งเอาพ้นน่ะ
ไผเอาเงินให้
เอ้า ขอน้ำมันต์
<laughs> ขอลูกดิ
น้ำลูกน้ำหลานนั่นแหละ
โอ้ยเนาะ
กันบ่ขอเขาก็บ่ให้ เขาเอาน้ำยาวเอ้ยพอได้ชื่อผู้ชื่อยาเขียว
เออ อ่าโธ่เนาะ แลนมาลัดเลยพี่น้องเอ้ยอ่ะทูชาดูทูชาดูทูชาดูอ่านมมือดูนมมือนมมือทูชาไว้ เออเดี๋ยวจะเอาขนมมาเด้อจำทูชาเป็นเด้ออ่าจำเพิ่นเอาขนมให้แหละขอบใจเพิ่นเด้อเป็นอยู่บ่ขอบใจบ่เป็นบ่ หืม อ่า เว้าเบิ่งเว้าเบิ่งอ่าทูจ้าว่าฉันเว้าเบิ่งเว้าเบิ่ง เว้าดูเว้าดู เออว่าเป็นบ่เนาะนี่เนาะ ตบตบมือตบมือตบมือเบิ่ง เออโอ้เก่งเก่งเก่งโอ้ยเป็นแต่ได้ขนมอยู่จะเป็นนั่นนี่เนาะ เอาพี่น้องเลยเนาะอ่าเปิดภาพขึ้นมาในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะทาง บ่าวต้าเองก็ขึ้นมาทางบ้านดงบางยางพี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่ทางหน้าบ้านหน้าเฮือนของสาวจอยสาวพลพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดบัดนี้เอารถมาแล้วบัดคือบ่เอาเมื่อบัดนี้ หืม ได้ขนมบ่ได้ขนมบ่ ได้ขนมแล้วเบิ่งนี่เอ้ยเบิ่ง มีอยู่บ่น้อนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ขนมให้คนนั้น ขี้ดื้อก่อนนะ มีอยู่บ่ละบาทนี่ขนมนี่ ฮะ มีอยู่บ่เบิ่งดู เบิ่ง อืม โอ้ย ฮะ ยาย่านเพิ่นเอาบ่บัดนี้ แต่เพิ่นเอาให้ทูชาเด้อเพิ่นเอาให้ทูชาเด้อเบิ่งเด้อ อ่าอ่ะ เอาไว้ อ่านมมือนมมือนมมือทูชาเออฉันน่ะบอกโอ้เก่งเก่งโอ้เก่งเก่ง อ่าเก่งหลายเก่งหลายเออ เก่งเก่ง อ่า อยากบ่อยากบ่ ไข่บ่สิกินบ่ หืม สิกินบ่ ที่ใดเว้าภาษาเพิ่นบ่เป็นพี่น้องเอ้ยเนาะ คำว่ากินนี่โอ้ไข่บ่ไข่บ่ ฮะ เอาเอา เอาไว้ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ของลิ้นแล้วไปแล้วพู ตามรถเด้อตามรถเด้อ มาไว้มาไว้สิแขนใช้รถให้นี่มาไว้ มาไว้มาไว้นี่ เอาเอาเอาไว้สิผูกแขนใช้รถให้นี่ มามามา มาไว้มาไว้ เอาไว้นี่ มามา มาสิผูกแขนคอรถให้นี่มา อ่านี่นี่นี่เออเนาะโอ้นี่เนาะผูกแค่นี้เนาะ อ่าผูกแค่นี้เนาะโอ้นี่ <laughs> เอามานี่ นี่โอ้คักคักมานี่โอ้ เออคักแล้วคักแล้วมานี่ เออ โอ้ยพี่น้องเลยพูด <laughs> เออ ไปเอาเมื่อ อ่ะพี่น้องเนาะ จากใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสู่คนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อกะยินดีต้อนรับเนาะเข้าสู่ของซ่อง อ่าบอต้าบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเลย อ่าจังใดเนาะ อ่าคือว่า กินข้าวเพลนมาอยู่พี่น้องเลย ข้างกระไตก็คืออยากข้างข้างขิงๆบาดนี้เว้าก็คือคือกะกะพี่น้องเลย <laughs> เอาจังใดก็ขอบมุกขอบใจละลายเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะทางช่องของบอต้าบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยจังใดก็เข้ามาเป็นกำลังแรงใจในเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ก็ขึ้นมาแต่เฮือนน้องปูปลาเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ อ่าหากว่า อ่าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนั้นเวลาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเข้าไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์ก็เห็นทาง เอฟ ซี เพิ่นก็โอ้ยประชันเนาะไปซอยคนอื่นแน่บอต้าประชัน <laughs> เอาเนาะ ถ้าอยากให้บอต้าไปซอย คนอื่นก็ อ่าจังใดให้บอต้าเป็นสะพานบุญให้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะอยากซอยเคสใดครอบครัวใดพี่น้องเอ้ยยินดีเนาะยินดีเป็นสะพานบุญให้พี่น้องบ่ได้ติบ่ได้ว่าเด้อเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ คือเรื่องน้ำสางน้องปูปลาก็คือเว้าแหละเนาะพี่น้องเนาะ อ่า บ่ต้าบ่เคยเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่เวียดเราว่าเราเฮ็ดเป็นอยู่กับพังเบิ่งเนาะให้เรานี่กับ อ่าผัวของเอล่าซะก่อนซั่นเนาะ อ่ะจังใดก็ ถ้าพังเนาะอ่าสิแล้วในมื้อใดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าพูนทางเฮือนสาวฝนเรานี่ปุ้ยพี่น้องเนาะแล้วแท้ๆมื้อนี้นั่นแล้วอหลี โอ้ อ่าในด้านการก่อการสาปนี่ได้พี่น้องเนาะ อ่าหนีบ่พ้นหนีบ่รอดแท้ๆมื้อนี้ สร้างรถเพิ่น อันไหนยังบ่เมื่ออยู่ ไปมือหาแม่ไป ไปมือหาแม่ไป ไป ย่างย่าง มาย่างก็ อ่าย่างนี่จังไดโอ้เติบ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 ไปไปถอยถอย มาพี่มาพี่ อ่า ฮะ มาไว้ ไปเด้อไปเด้อ เด้อสวัสดี ไปเด้อ กิ้วกิ้ว ไป เมื่อนี่ว่าได้ไดเนาะภาษาทางบ้านเพิ่นนี่เนาะ
เจ้ามาเรื่อยเจ้าต้องถามเพิ่นเด้อบัดนี้
เออเนาะ
อันเคยได้ยินแม่เพิ่นว่าน้อยๆ
น้อยๆเออน้อยๆน้อยๆ แม่นบ่เนาะบาดนี้พอ ถ้าว่าคำว่าส่วนเมื่อนี่เว้าได้ใดก็ จูจูเออจูจู จูจูจู ไปจูจู จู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 ก็เบะเบะจูจูเบะไป เออจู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 เบะเออไป มามา เออเออจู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 โอ้ ได้ผลเว้ยเอ้ยคักคักคักไว้ดิ บ่เนาะยันว่ารถสิดอก โอ้บาทนี่คักอีหลีไปจูจูพูดจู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 เบะพูด เออจูจูเออไป อ่า ยับชุก เอ๊บ เออไป เออคำว่าเมื่อนี่แม่นจูจูเนาะ เออ จูจู เออไปไปย่างย่าง สาวจ้อย คำว่าย่างนี่เว้าได้ได อายังเออจูจูจูอายังจูอายังไปจูอายัง อายังจู <laughs> โอ้จักว่าเลยโอ้โหย <laughs> จักจูจักอายังนะเดี๋ยวนี้ จักอายังจักอายึงว่าไป ปะ เจ้าสิเปิดห้านนั่นว่าขายเสื้อผ้ามือสองบ่สาวจ้อย เนาะ
ใจมาแหลกเด้
อืม โดยโดยสบายดีสบายดี
โอ้ยสบายดี
พูดพูเนาะ
เราว่าสิติดเอ่อเล่ๆอยู่ได้หั่น
เออ ทำเสื้อลายน่ะสิชื่ออยู่ เสื้อลายน่ะมักอยู่ อืม
นั่นล่ะพี่น้องเนาะโอ้ก็บ่ไล่จนเพิ่น
เว้ากันยัง
ก็เรื่องเดินทางขึ้นเหนือ
เออเอาขึ้นมานี่บ่ฮะโดยสบายดี เอาเดี๋ยวนี้ได้คือเที่ยวไปเที่ยวมาให้กลัวไปหน้าแท้
เป็นอะไรสะ
ดูไปไกลๆหนึง เนาะ
เที่ยวไปเที่ยวมาก็เริ่มใกล้แล้วนะ
เริ่มใกล้เลย โอ้ย
เริ่มใกล้แล้ว
ไปกับประมาณวันที่เช้าสี่เช้าห้ากว่าเด้อ
โดยโดย
ฮู้อยู่แล้วว่าว่าเป็นหยังคือนั้น
โอ้โหอยู่
ว่าแล้วก็บ่ได้ขึ้นไปแต่ดนเลยอ่าช่วงนี้จังได๋จะเฮือนน้องเอ็ดแล้วเบิดแล้วบ่
น้อย แม่นเฮือนน้องเอสก็ขึ้นแล้ว
อ
เหลือตือนนี้ก็ยังเฮือนน้องแพนนะกะเฮือนน้องบิ
ม
เฮือนน้องปูนานะกะเฮือน น้องดาวขึ้นไปนี่นี่แหละสิข้าวขึ้นนี่คือสิขึ้นไป ไอ ประสานต่อเฮือนน้องดาวเพิ่นแหละตอนนี้
อืมบัดเฮือนน้องวิน่ะเป็นจังไดมีมีมีงบพอเบิดแล้วบ่เพราะว่า
ยังอยู่ยังอยู่
เรื่องเฮือนน้องวินี่เคยมีผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นถามอยู่เนาะพี่น้องเนาะทาง้บ่ตา
โอ โดย
อ่า ก็โตน่ะยังคือกันเนาะ
ยังยังเฮือนน้องบินี่ยังอยู่เนาะ
ยัง ยังยัง
เป็นทาง โครงหลังคานี่ก็ยัง เนาะโครงหลังคาแต่ไม้โซล่านี่มีแล้วทางเบาทางบ่จันเพิ่นฮับ
โอ้ นี่ โอ
โซล่า
้
โครงหลังคาแต่กับพวกซื้อเป็นมะยิบมะย่อยพวกบานประตูบานพับกรประตูนั่นแหละเนาะเป็นตะปอกตะปูยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย
อืมยังหลายอยู่อะไรกันเนาะอ่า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 
อ่าแต่ว่าไม้นี่ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิพอหรือบ่เนาะ
อ่า
คือเฮือนน้องลาวก็คือกันยังบ่ฮู้ว่าทางไม้นี่สิพอหรือบ่เฮือนน้องดาวก็ขาด ไม้โซล่า
อ่าอ่า
กับ อาดูซิงแผ่นมงนั่นแหละ
โอ้
หลักๆก็
น้องวิน้องดาวน้องแพนเนาะสามหลังนี่
โดย โดย
อ่าแต่กำลังสุ่มอยู่ตอนนี้น้องปูนา
น้องปูนา โดย
สามหลัง
สามหลังสี่หลัง
สี่หลังสุ่มใส่ตอนนี้พี่น้อง
โดยแล้วก็ มีเฮือนทางลุงเฮิมเพิ่นเฮ็ดตอนนี้ก็มีเฮือนสามอน
โอสามอนได้ได้แล้วบ่ล่ะก็ได้
สามอน แม่นสามอน
เอาเราเรามีดินของเราแล้วบ่
แม่นเรามีดินใน้ต่างหากของเราอยู่บ้านเนาะ
โอ อ่าอ่าเอาเอาดีใจมันเล่าฉัน
โดยโดยดีมุกดีใจน้ำเพิ่นพี่น้องเลย
ขึ้นดีขึ้นก็ภายในจะรอบนี้
ขึ้นกับเบาบุญแล้วก็เบาตูนเบาเบาน่าจะเป็นทั้งเบายาวแล้วก็ลุงหนวดน้ำเนาะ
เออ อืมอืมอืมจักหน่อยเพิ่นก็มาหับได้เนาะ
โดยแม่นจังหน่อยเพิ่นก็มาฮับแล้วนี่
อ่า อ่าเอาเอาจะตามสบายจะเฮาเนาะแยกย้ายกันซั่นเนาะ <laughs> โดยสบายดี
โดยโดย โดยโดยเอาสบายดีเด้
จักหน่อยมาหับไปไผไปมันได้พี่น้องเนาะ
อ แม่น
เดินทางปลอดภัยผู้ขึ้นทางนั้นก็ได้พี่น้องเอ้ย
โดย
เจ้าจ้อยก็ห้อยคือสิได้หลายพันหลายแสนอยู่ดอกนั่นนี่นะ ขายลีขายลีแล้วว่ะ
โอเค
มันยังเกาะโดยโดยมันยังเกาะมันยังอ่ะลืมชื่ออีกละอ่าไปเพราะมันอายุบ่ยุจู้จู้เนาะ โอ้ สูตรได้เพิ่นเป่าแล้วเนาะ <laughs> โอ้ไวเลยเนาะ มื้อนี้ขี่รถจักรขึ้นมาเองบ่ว่าคือบ่เห็นเอ้ยบุญ
โอ้ยเมาโดยสารขึ้นมา
โอ้เมาโดยสารขึ้นมา โอ้ยกระบะไปเนาะบ่จ้างบ่เดี๋ยวสิเมื่อส่ง
ครับเมื่อกับว่าที่ให้บาต้าแล้วเมื่อส่ง
เอ้ยจ้างก็ได้
โอ้บ่จ้างก็เห็นนะ
ฮะบ่จ้างไว้ฮะ เมื่อก็เมื่อค่ะ
มาเชโนมาอีกที
อ่าใครใครจังชันกับใครลูกสองสองหน่วยไป <laughs> เออเนาะ มีรถกระยางเมื่อนะเนาะ <laughs> ดึงแขนไว้กับอยู่แล้วมันนี่ อย่าแล้วอย่าแล้วก็แม่นแล้วนะ ก็สิแล้วนี่มีผู้มาเพิ่มนะก็มีผู้มาเพิ่มเป็นจะได้ชนะทั้งนั้นแล้วเบิดเลยบ่ เออ ถ้าเครื่อง อืมเครื่องยังมาบ่พอ มาบ่ครบ ได้แล้วนี่ก็ได้ ใบบันไดมันนี่ก็สิทราบกันบ่อ้าย ฟังมันก่อนเนาะ
ที่กะโหลที่กะโหลเขาทาไปแล้ว
จำจำติดกะโหลนี่แม่นบ่ทราบเนาะแต่ว่าตัวนี้นี่ได้ทราบตัวนี้เนาะ เอ่อ L L L นี่ได้ทราบพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้า
กันมีกะโหลบ่ซา
อันนี้ได้
ครับกะโหลแล้วจึงทราบ
เออมันมันมันบ่อยากติดแม่นบ่ มันมื่นเนาะ โอ้ ไวอยู่ไวอยู่ จุดจวดไป แต่ว่าเห็นอ่าอ่าเป็นรายวันก็ลุบนะอ่าไอ้โดดเห็นลุบ จำอ่า
มันแล้วไวดิ
เอ้ามันแล้วไวเนาะแต่เมาใครนี่
มันแล้วไว
อ่าลุบแล้วไว
วันของน้ำนึงอีกเนาะ
อ่าจะ อ่าไปแล้วทำเป็นรายวันก็ได้อยู่มือละพา อ่าหาวนอนเวิกเวกไปแนะ
รายวันก็บอกเอามือละหอก
มือละห้องดิ
มือละล็อก
เออหานอนเวิกวากเพราะฉะนั้นเนาะ มันยังคือฉีดน้ำใส่ตลอดจนปิวป่ะ
เดี๋ยวได้กินข้าวหวานได้
ทีมก็
ฮะ เอาแล้วได้ขาไม่ใช้มือนี่ อ่าเจ้าเอิ้นไปเมื่อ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 นี่เชิญสิเมื่อ บัดอ่าบัดเว้าอย่างก็ ประมาณนะ บ่ในในในใดก็ชวนเมื่อนะ เออจู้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 เลยฮะเราว่า จู้จู้เลยฮะเราว่าเราเลยบ่ฮะอ่า เว้าจู้จู้เลยฮะรถใด สบายดีน้องพล
อยู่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 บ่
บ่จู้จู้ จู้จู้บ่ว่าเมื่อ
อยู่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 
เอ อ จู้จู้ติ แล้วก็มันยังก็ ย่างย่างย่างนะ ย่างนะมันยังก็ ตะยึงบ่ย่างนะ
แต่ยะ
ตะยาเออ จู้จู้ตะยา ตะยาจู้จู้
กินมาชิม
โอ้เนาะ เป็นไงส้มบ่หืม ส้มบ่ <laughs> ตาเหี่ยวตาหิบไปบัด ฉันอยากเป็นลูกเขยนะว่าบางควมนี่เด้อ
แล้วมันหากันมาแต่คลินิก
เฮ้ยล่ะวะ
อืม
แม้แต่ก็ที่นอนคลินิกแต่ทำกินหลายแล้วได้หมอหน่อย
อืมห่างมาจากคลินิกบ่นี่
เพิ่นกินเองเพิ่นได้บ่ได้ให้เพิ่นกินได้
อื ม อืม
มามาโอ้
ตายแล้วเนาะอืม
บ่เวียดเอาดิเอาแล้วเนาะบ่ตาก็เวียดตายหลอนอีก
อ่า หูพึกอีกตัวตัวมาจอดเต็มปึ้งพี่น้องเอ้ยเครื่องก่อนค่ะ
กินหลายแล้ว
อืมเอามาเอามา อืม เอามา ด่ามาบ่ต้าอีกบ่ต้าบ่ให้กิน
บ่ต้าทำไมไม่ให้เขากินบ้าง
น้องเพิ่นเป็นไข้พี่น้องบ่สบาย
เหมือนเป็นไข้
หืม
ท้อง
ฮะเจ็บท้องอยู่โอ้ยไปเลย
วันนี้ก็ไหลเบิดมื้อเสียจ้อยแล้วว่ะ
อื ม บ่กิน ในตู้นี่แนมเบิ่งแต่ผู้นั้นในตู้นี่ แนมเบิ่งแต่ผู้นี้
เนี่ยเพิ่งจะเท่า
เพิ่นมีเมียแล้ว ฮะ เพิ่นมีเมียแล้ว ตัดใจเถอะ เออ
ยังนี่นี่
เพิ่นมีเมียแล้ว
เออก็มีนะก็มีนะ
คือ สายตาคือเชิงนี่ประมาณนี้นี่นี่นี่ อืม
มีก็มีนะแต่ฉันเพียงมีมี มียาวแล้วมันมีเมีย
มีกยาได้เนาะเอ
ก็ยาว
อ
บ่เล่นชื่อบ่แม่ไปเชียวดอกลูก
หืม เออว่าลินใช่ป่ะ
เออว่าหยอกกันคำบ่หยอกก็คือบ่ม่วน
เอ อ เออใครอยู่ใช่ใครอยู่เข้าใจนะนี่เนาะ
อืม
บางทีลูกหลานว่าหยอกเราห้วยใช้จกเจ๊กเห็นแล้วมีเอาไว้ก็ได้บ่ได้กะ
มีเมียก็ยามันบ่เล่นชื่อบ่เอาดอก
เออ
ให้เอาไปยังมาเอาลูก
จักแล้วนั่นก็จักว่าเราว่าป้องกันเราไว้ชื่อประจัก
บ่เอาดอก
มีแล้วว่าช่างรถ มีแล้วบ่ <laughs> ช่างรถเขากล้ามากแล้วนะ
นี่ก็ยามันบ่เล่นชื่อ
เออ
มันบ่เล่นแล้วเมียให้เห็นบ่ฉัน
เออชัดบ่ได้ได้
โอ้ยก็บ่ได้เด้ฉันบ่หยอกไว้
เห็น เห็นบ่คนคนแข้งแล้วจนซี่
เห็นบ่
เราได้นอนนอกห้อง
<laughs> ฉันบ่อะไรเมียให้เนี่ยบ่หัดปากนำแล้วฉัน
ฮะ โอ้ยเนาะ
อืมไปจะหัดปากคนเบาเล่นแล้วแบบเมียหายโอ้ยจะเว้านำผู้ชาวว่าสิ
อืม อืม
โอ้ยก็มันบ่ได้แล้วลูกเอ้ยไหนนี่
อืม เนาะ ครับดองไปแซวคนเฒ่าดอกเห็นนางซึมงึมซึมง่ำอยู่ซะ
คือบ่เว้าเล่นนั่นคือบ่ม่วน
บ่ม่วนบ่
อืม
และบัดเขาว่าหยอกมือกองไพ่เมื่อว่าไล่จับไม่ค้อนไล่เขา เออ
ไผเว้า
เอ้าไม่ตู้ว่าเพิ่นหาคนหนึ่งเขาให้มันไล่เออค้อนไล่เขา
บ่ไผก็สิไล่ตี
เออ เออ มื้อนั้นเพิ่นเฒ่าโพดมื้อนั้นเนาะ
อืม
เออบ่บ่บ่กุ้มกันมื้อเนาะ ว่าแล้วถามดิแม่ตู้ฮอดบ่เจ็ดสิบ
จักแล้วบ่จักทั้งหมดลูก
อาจสิอยู่ในระหว่างเจ็ดสิบแก่ๆ
อืม เขาก็บ่จักทั้งหมด
หลักหกบ่
บ่จัก อายุบ่จักเพียง
เอ่อประมาณหกสิบปลายเนาะ ปลายมันก็สิบปีเลยติ <laughs> ปลายมันก็สิบปี บ่
ยังอีกอันนี้
อ่าก็สิอยู่ในระหว่าง หกหาเจ็ดนี่แหละ อันแปดบ่ฮอดดอก แปดสิบปีบ่ธรรมดาเด้อคน
นั่นละเขาว่าคันแล้วเฮินน่ะเมียวก็บ่มานั่นแหละบัดนี้ไปก็บ่ม่วนแล้ว
เออ
บ่ม่วนนั่งบัดนี้
บ่ม่วนบ่
บ่ม่วนแล้วก็บ่มาแล้ว
มาหลายนี่บ่อุกใจบ่ครับ
อันมาเออเฮิงๆมาจอบเท่านึงมาลิน
ใครแน่ดิ
อืมใส่แน่นี่ชีวิตใช่ไหมปีหนึงสองปีก็บ่มาโก
บ่ แนวนี้ลูกลูกลูกได้ยินมันเว้ากันนะมาหาแม่ตู้เทื่อใดก็บ่ฆ่าเป็ดบ่ฆ่าไก่สู้กินมาซั่งว่าซั่นนะ
<laughs> เอาไก่ก็บังละลูกหันใช้ละ
อ่า
หันหน่อยๆหัน
แต่ว่ามากอะ
เป็นกินบ่คันเป็นกินเลยแม่ขี้ข้าให้
อืมถ้ามาก็ต้มเป็ดต้มไก่ก็ใครอยู่อ่ะอืม
เออมันบ่มี มันบ่มีไก่
นี่จะเพิ่นกินก็กินผู้เดียวเขามากเพิ่นเนี่ย
เออมันบ่มีนะไก่เห็นมันมีมีแต่ได้ลูกหน่อยมันนั่นกินได้บ่คันกินได้แล้ว
เนาะ อืมอ่ะชี้แท้ ชี้แท้ตัวเฮาอันนุคุมนี่พี่น้องเอ้ย
สิข้าให้กิน ให้แล้วก่อน
อืม
มื้อแล้วแล้วให้สิกินไก่เห็น
เอาเว้ากันรถนี่มื้อแล้วสิหาหยังสู่สร้างมันกิน
เอาหาไก่นะ
ไก่บ่
เออ
เออคักแน่เด้อ
กินไก่แล้วลูกจะกินเพียงกันเพียงกระบือ
อืม อย่างกว่าไก่นี่อะต้อยบ่ไก่
ว่าจะซื้อหมูกับ
ตุ
แม่ก็บ่มีเงิน
ไก่น่ะเพิ่นเว้าในไหนอะต้อยบ่
รุย
อะดุย
อืม
ว่าไปแต่ตุ้ยแท้อะดุยว่า
รุย รุย ให้กินอยู่นอกช่างโตน
บ่ อืมไปกินกับของโต
อ๋อ
อันนี้มาบุกินเบิดแล้วแหละ
อืม
คันคนบลากันให้ให้กินหลายอันนี้ให้ได้คนหลักนะ
อืม ระวังเด้อย่านนะ
อย่าบอกได้ลุงมาหน่อยมาหน่อย
อืม เออหมาน้อยคุบกินเบิดเนาะกับอีแลวกินเบิดบ่แห้งครับ
มาน้อยก็กินบ่ฉัน กินมาน้อยกินแล้วก็กินโลด
อื
เอาโลดนะ
ม
บ่ยากดอก
อืม แต่จริงแล้วนี่เป็นคนอารมณ์ดีนะพี่น้องเนาะแต่ <laughs> มาแต่ละเทื่อก็บ่ได้คอยหยอกแล้วบัดหยอกแล้วโอ้ยเราเว้าคักได้ประตูแล้ว อ่าหากลังหู้มือแล้วสอนพื้นว่าผู้บ่าวมาหยอกเราน้ำกองไผ่นั่นเดี๋ยว ว้ายเรามาหยอกมีตู้มีตู้โดนไฟไล่หัวล่ะ โอ้ว่ะ
เราพอบ่าวก็เป็นพอบ่าวบักนี่จะกินกับบักนี่
เนาะน้อยโพดโอ้ยว่ากระบาบมันใส่มันใหญ่ก่อนใหญ่ก่อนอืม
ไก่ มันน้อยโพด ฮอดชิบช่องโตยังยังหาโตนี่
สิบสองตัวเรือห้าตัว
อืม
เออ
จักเวียงก็กินมันหั่น
อีแล้วแล้วกินนะกับตั้งเทื่อกับ
จะแล้ว
หมาบ่หมาน้อยบ่
มาใหญ่แล้ว
โอ้หมาใหญ่ น้อยก็บ่กินอีกหมาใหญ่กินเราอ่ะ อ่าแม่ตู้เพิ่นเว้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะขึ้นเฮือนไม้ชาวพลนี่ใกล้สองโตล่ะ
เออให้กินแล้วนะลูกเอ้ย
อ่าถ้าบ่
ไม่ยาก
นะถ้าถ้าบ่ครบสองโตนี่ประท้วงแท้ๆเอ
เออมาโลด
อเว้าข้างแน่แล้ว
ทวงโลด
<laughs> ไก่สองโตแล้วเนาะเอาเตรียมรถบาดนี่มีเมนอ่อนครับพี่น้องเอ้ยฮอดมือมันก็โอ้ยกระบาบลูกมันว่าซั่น บ่ได้กินอีกสร้างรถ แต่แล้วบางทีกะฉันสิได้กินลายแน่กะพอตู้เพิ่นนี่แหละได้กินตับกินไตมันกะ
กันจะกินลายก็ซื้อมาเพิ่มแน่
เออชื่อมาเพิ่มติ
คันมีเงินลายก็เลยซื้อเพิ่มแน่
อืมอุ้ยยังเว้ย
ให้แม่ซื้อแล้วแม่ว่าได้ใช้เงิน
เสียงยังวะ
เปียงหมดแต่กึกกัก
ก็แล้วแต่ขึ้นรถเนาะเป็นตาย่านเดียว
ก็เห็ดเพียง
ตกมุกตกใจหมดกูนี่ปั๊มรถ <laughs> จังได๋ชาภูปลูกเองบ่ภูน่ะ
ใช้ปู
บ่ได้ปลูกเองบ่ ฮะ
บ่มี
ชื่อบ่ฮะ
ชื่อได้อลูก
เขี้ยวหมากก็ปลูกเองแหละ
ชื่อปูนก็ชื่อก็เชียดก็ชื่อ
โอ้
เอ้าอะไรใด
ไผเอาเงินให้
ถามเบิ่งเอาพ้น
ไผเอาเงินให้
เอ้า ขอน้ำมัน
<laughs> ขอลูกดิ
น้ำลูกน้ำหลานนั่นแหละ
โอ้ยเนาะ
กันบ่ขอเขาก็บ่ให้ เขาเอาน้ำยาเอ้ยพอได้ชื่อผู้ชื่อยาเขียว
เออ
กันเขาให้แล้วก็ไปชื่อยาพุ่นมันค่อยผูกพุ่นย่างเอา
บอปลัดไปบ้านกอยโคกกูปื๊
เออย่างเอาแล้วลูก
ด แต่พ่อจังหุ่นดีเนาะไปเจอใจ
ยาก็บอกว่าหลายแล้วชาวพันก็น้อยๆหนึ่งหนึ่ง
ซื้อบ่สิเอามาขายมื้ออื่น
เอามาเด้อ
ภูนะ
เออ
เออมีอยู่เนาะ ชำใบมักตูมมักตูมนี่
เอามาเลย
<laughs> โอ้
สิกินลาก็ได้หมด
ย กินละ
ชื่อเพียง
เออเนาะ
ลูกบ่สงสารแม่สงสารไผ
โอ้ยเนาะ เอาเอาไป
แม่บันมาได้ใช้เงิน เห็นบ่พอเท่าอยู่ในเฮือน
เอาจ้ะบอกเลขกันเด้อจะเอาเงินในชื่อภูเด้อเอาเอาพอได้ชื่อภู
<laughs>
โดยโดย <laughs> โอ้ย
ให้
กลัวฮอด กลัวฮอดปวกกลัวฮอดมอดเพิ่นน่ะกินแกนไม้แกนตอกโอ้ยแต่กระบะพี่น้องเอ้ยข้าวน้ำก็บ่ได้กินกินแต่แกนไม้โพดโพอ่า
กินแต่แกนไม้ลูกเอ้ย
กินแต่แกนไม้กับอันนี้เนาะ
แกนไม้นี่
เออ ข้าวนี่บ่ได้กินยามันแล้วว่าเนาะคะแนนมื้อนั้นได้เคี่ยวหมากพี่น้องเอ้ยเอาเนาะเอานั่นแหละพี่น้องเนาะเว้าหยอกเว้าหัวซื่อเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไปกินยายาเขาหน ได้เคี้ยวนี่แหละยาลูกเอ้ย ลืมไม่ใช่ ลืมก็มากลับเอารถนี่ยาเนี่ย
อย่า สุเครียดสุให้อย่าสุเผาถือชาเด้อเนาะพี่น้องเนาะเว้าหยอกคนเฒ่าก็บ่บาปดอกละว่าเนาะ <laughs> ดีกว่าเฮ็ดให้เพิ่นให้ละว่าเนาะ เอาโอเคพี่น้องเนาะจังใดก็ขอบมกขอบใจละลายที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ
ว่าชื่อเรื่อยๆก็ไม่มีใครหาเงินให้ จักไผ
ทางบ่ตาเองก็คือจะได้ขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบายสบายดีลูกละทุจ้าเด้อเออโอ้เก่งๆเว้ยเออยังว่าน้อยๆนะโมเมนบ่เนาะ